รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเล่าเรื่องเมืองใต้สัปดาห์นี้เราจะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวกันเช่นเคยค่ะ โดยสัปดาห์นี้เราจะร่วมเดินทางไปกับขบวนแรลลี่ เพื่อมุ่งหน้าไปยังจังหวัดพัทลุง เนื่องในวันท่องเที่ยวโลกเมื่อวันที่ 27 กันยายน 2556 ที่ผ่านมาค่ะ โดยระหว่างทางเราจะร่วมท่องเที่ยวไปยังสถานที่ต่างๆ และร่วมกันทำกิจกรรมกับขบวนแรลลี่ด้วย ตามทีมงานเราไปเลยค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้เรามีทริปแรลลี่การท่องเที่ยวกับจังหวัดพัทลุง ในคอนเซ็ปต์พัทลุงเมืองน่าเที่ยวเขียวทั้งปี ในวันท่องเที่ยวโลกเมื่อวันที่ 27 กันยายน 2556 ที่ผ่านมามาฝากกันค่ะ เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวและประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดพัทลุง และวันนี้ค่ะ มีประชาชนและนักท่องเที่ยวมาร่วมขบวน ด้วยรถยนต์ยี่ห้อต่างๆ มากมายกันอย่างคึกคัก โดยจุดสตาร์ทของเราอยู่กันที่ วัดคูเต่า ตำบลแม่ทอม อำเภอบางกล่ำ จังหวัดสงขลาค่ะ หลังจากออกเดินทางเพียงไม่นานค่ะ เราก็มาถึงวัดชะแล้ สถานที่แรกในเส้นทางการท่องเที่ยวของวันนี้ ก่อนจะถึงจังหวัดพัทลุง วัดชะแล้ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 ตำบลชะแล้ อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา เป็นหนึ่งในวัดโบราณของลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาค่ะ ซึ่งตามประวัติก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 1999 มีอายุจนถึงปัจจุบันรวมถึง 551 ปี เป็นวัดที่มีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่คนในตำบลให้ความเลื่อมใสศรัทธาเป็นอย่างมาก อย่างโบสถ์เขาตกที่ท่านสมภารปาน เจ้าอาวาสวัดชะแลรูปที่ 5 ได้ค้นพบเมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2407 และถูกใช้ให้เป็นศาลสถิตยุติธรรม แก้ปัญหาข้อพิพาทต่างๆในชุมชน ซึ่งในอดีตผู้นำชุมชนจะนำผู้กระทำผิดมาสาบานที่โบสถ์เขาตกแห่งนี้ค่ะ ซึ่งประชาชนโดยทั่วไปในตำบลชะแล้จะให้ความเคารพในความศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธรูปณโบสถ์แห่งนี้กันเป็นอย่างมาก ทั้งในความเชื่อในเรื่องของการบนบาน และการขอให้สมหวังในสิ่งที่ต้องการค่ะ และอยู่คู่บ้านคู่ชุมชนมายาวนานจนถึงทุกวันนี้ค่ะ พระบรมธาตุสุวรรณคีรีเจดีย์วัดชะแล้เป็นอีกสถานที่ที่เทียบเคียงได้กับเจดีย์ของวัดสทิงพระ วัดพะโคะ และวัดเขียนบางแก้ว ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นวัดเก่าแก่ โดยลักษณะของเจดีย์มีลักษณะเป็นรูปทรงระฆังคว่ำ คาดว่าจะมีอายุประมาณ 600 ปี โดยคำนวณจากรูปทรงก่อสร้าง และโบราณวัตถุที่ขุดพบในองค์พระเจดีย์องค์เก่าค่ะ และตรงจุดนี้ค่ะ สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ของลุ่มน้ำทะเลสาบ คาบสมุทรสทิงพระ ต้องบอกว่าบรรยากาศดีและสวยงามมากๆค่ะ เดินทางกันต่อค่ะคุณผู้ชม คราวนี้เรามุ่งหน้าไปกันที่จังหวัดพัทลุงกันเลยค่ะ พื้นที่ราว 30 ไร่ที่เห็นอยู่นี้เป็นสวนสละค่ะคุณผู้ชม หลายๆคนรู้จักสวนสละที่นี่ว่าสวนสละลุงถันค่ะ เป็นสวนสละที่เปิดให้ทุกคนเยี่ยมชม ชิมสละกันสดๆ เป็นสละพันเนินวงจากจังหวัดจันทบุรี ที่มีรสหวานอมเปรี้ยว กลิ่นหอมยั่วยวนมากทีเดียวค่ะ วิชัยดำเรือง ลูกชายลุงถัน ช่วยพ่อดูแลสวนสละ และคอยเป็นวิทยากรให้ความรู้แก่ผู้ที่มาเยี่ยมชมสวน ทั้งกลุ่มเกษตรกร นักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชมสวนแห่งนี้กันไม่ขาดสาย มีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติค่ะ และวันนี้มีความพิเศษค่ะ มีกิจกรรมสนุกๆให้ได้ทำกันด้วย นั่นก็คือแข่งขันกินสละค่ะคุณผู้ชม รางวัลที่ได้นั้นก็หนีไม่พ้นสละหวานๆจากสวนสละลุงถันกันค่ะ ทั้งสนุกทั้งอิ่มและได้สละกลับบ้านกันเกือบทุกคนเลยล่ะค่ะ กิจกรรมต่อไปเดินทางไปต่อกันที่อ่างเก็บน้ำคลองหัวช้าง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ เป็นแหล่งน้ำต้นทุนช่วยเหลือการเพาะปลูก ให้แก่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาท่าเชียดจังหวัดพัทลุง แก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำในภาวะฝนทิ้งช่วง ช่วยเหลือการเพาะปลูก และช่วยบรรเทาอุทกภัยในฤดูฝน ในเขตอำเภอตะโหมด อำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุง และเป็นแหล่งท่องเที่ยวหรือพักผ่อนของประชาชนบริเวณใกล้เคียง และยังเป็นแหล่งน้ำสำหรับช่วยเหลือการอุปโภคบริโภค และวันนี้ค่ะ พวกเราก็ไม่ลืมที่จะทำกิจกรรมดีๆส่งท้าย ด้วยการร่วมกันปลูกต้นไม้เพิ่มพื้นที่สีเขียว ให้กับจังหวัดพัทลุง ที่บริเวณอ่างเก็บน้ำคลองหัวช้างแห่งนี้ค่ะ
วันนี้เป็นวันสิ่งแวดล้อมโลกนะครับ ก็เลยว่าเราได้จัดกิจกรรมร่วมกัน โดยมากก็ทท.ทุกสำนักงานนะครับได้จัดกิจกรรมร่วมกันเรื่องของการดูแลเรื่องของทรัพยากรธรรมชาตินะครับ แล้วก็ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยก็ได้มาร่วมกันจัดกิจกรรมนะครับ ในส่วนของทท.สำนักงานหาดใหญ่เองนะครับ ก็ได้เชิญผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวเนี่ยก็ประมาณ 70-80 คนนะครับ มาร่วมกันทำกิจกรรมนะครับในวันนี้นะครับ ก็คิดว่ากิจกรรมวันนี้นอกจากเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วนะครับ ก็ได้มาร่วมกันเรื่องของการปลูกป่าในการที่จะฟื้นผืนป่านะครับ โดยเฉพาะของพัทลุงนะครับ เราต้องการที่จะให้พัทลุงเป็นพื้นที่สีเขียวนะครับที่เป็นเมืองท่องเที่ยว เพราะว่าพัทลุงเองเนี่ยเป็นเมืองหนึ่งที่ ส่งเสริมการท่องเที่ยวเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงนิเวศเป็นส่วนใหญ่นะครับ เราจึงจะรณรงค์เรื่องนี้กันให้มากที่สุดนะครับ
กิจกรรมสนุกๆทั้งได้ท่องเที่ยวชมธรรมชาติ และทำกิจกรรมเพื่ออนุรักษ์ธรรมชาติ ทุกๆคนที่มาร่วมกิจกรรมในวันนั้น ต่างก็มีความประทับใจกลับไปทุกคนค่ะ ช่วงหน้าเราจะพาไปเที่ยวจังหวัดตรังกัน เดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะ